นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เมืองเก่าสงขลาครับ ที่สิงหนครนะครับ เราจะไปเล่บรรยากาศวัดเก่าๆที่นั่นนะครับจะเป็นบันเบือเดี๋ยวฝากอุตส่าห์นะครับติดตามด้วยนะครับว่าเป็นบันเบือครับ อ่าตอนนี้เราขี่รถมาทางถนน เส้นอ่างทอง ไปสู่เกาะยอนะครับ อ่าทางทางเนี่ย ร่มรื่นมากครับบนถนนแทบจะไม่ค่อยมีรถเลยตอนนี้หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักเมื่อตะกี้นะครับผม กำลังขึ้นสะพานดินสุรานนท์นะครับ เพื่อข้ามฝั่งไปยังฝั่งกอยอและฝั่งสิงหนคร นะครับอ่าบรรยากาศนี่สวยมากนะครับ อ่าหลังจากที่ฝนตกไปนะครับเราเห็นได้ชัดๆกับเมืองสงขลา นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งกอยอแล้วก็ฝั่งสงขลาฝั่งสิงหนครนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานตินสุรานนท์นะครับเป็นสะพานที่สองนะครับที่ว่าจะข้ามไปสู่อำเภอสิงหนครนะครับ อ่าฝั่งที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นคือฝั่งสิงหนคร เขาแดงนกเกี้ยวนะครับอ่าที่เราเห็นอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเรา จะเลี้ยวขวา ตรงบริเวณแยกหาซองแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ทีแรกนะครับที่เรามาก็คือวัดภูผาเบิกนะครับ อ๋อบรรยากาศตอนนี้นี่โอ้โหเหมือนกับย้อนยุคเข้าไปอยู่ในยุค สองร้อยปีที่แล้วเลยนะครับเราจะมาเล่ว่าบรรยากาศภายในวัดเป็นแบบพื้นบ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมา อุโบสถของวัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็น อุโบสถที่เก่าแก่นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ อีกฝั่งที่เราเห็นนะครับ เป็นฝั่งบ่อย่างสงขลานะครับ อ่า นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ อ่า เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้าง เก่าๆนะครับ อาจจะเป็นกุฏิอุโบสถกำแพงต่างๆนะครับ ซึ่งมองในถึงความสวยงามของสงขลา ในอดีตนะครับ นะครับ วัดภูผาเบิก ตำบลนกเขาอำเภอสิงหนครนะครับยังคงอนุรักษ์ไว้ซึ่งความสวยงาม ของโบราณสถานนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับ ที่เรามาวันนี้คือวัดสิริวัณ นาวาสนะครับวัดสิริวัณนาวาส บรรยากาศ ร่มรื่นมากครับอยู่ใกล้ๆกัน กับวัดภูผาเบิกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้บรรยากาศภายในวัดนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งวัดที่เราจะมาวันนี้ก็คือ วัดบ่อซับนะครับโอ้โหท่านเห็นไหมครับว่า สวยงามนะครับอยู่ติดเนินเขาเลยนะครับอ่า นี่ก็คือวัดบ่อซับนะครับเคยมีบ่อน้ำนะครับ บรรยากาศนี่คือว่าสวยงามเลยครับเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ติดเชิงเขานะครับ เราสามารถมองเห็นข้างบนได้สวยงามได้ บรรยากาศของวัดนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับในตำบลเขาแดงเนี่ยถือว่า เป็นบรรยากาศที่มีความร่มรื่นนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับบางช่วงบางตอนก็จะมี ชุมชนนะครับที่ชาวบ้านเขาอยู่กันจำนวนมากนะครับแต่บางช่วงบางตอนก็จะเป็นสวนของ ต้นไม้นะครับสองข้างทางเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนของ บ่อเก้งนะครับ เห็นถึงความสวยงามอีกทีหนึ่งแล้วนะครับอ่าซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าคนที่มาเที่ยวเขาแดงก็จะต้องมาที่นี่นะครับ หลังจากที่เรา ไปวัดกันมาหลายวัดนะครับตอนนี้เราก็มาแวะบ่อเก้งนะครับที่ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นป่าโกงกางนะครับป่าชายเลนที่ให้คุณเนี่ย ได้ไปเที่ยวกันครับ ฝั่งที่เราเห็นนะครับ ก็คือเขาตั้งกวนนะครับ วัดเล่มไส้นะครับ ฝั่งหัวยาง เห็นนะครับพอเราอยู่กันแค่ๆนะครับสองฝั่ง ซึ่งมีทะเลสาบสงขลากั้นกลางนะครับ ได้มาเที่ยวกันที่ เมืองเก่าสงขลานะครับฝั่งเขาแดงเลยนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทาง กลับนะครับโดย แพขนาดยนต์นะครับก็ถือว่า วันนี้ก็จบภารกิจ ของเราแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยครับสวัสดีครับ